หนุ่มเสกคนใต้นิ
สวัสดีครับ ก็มาพบกันลาวครับกับผมหนุ่มเสกคนใต้นี่ครับ แหลงเรื่องสมุนไพร แหลงเรื่องตั้งใหม่เป็นยากันลาว วันนี้จะมาแหลง เรื่องของวิธีการแก้พิษปลาดุกทะเลแทงมือครับ หลายๆคนนะครับก็คงเคยถูกปลาดุกทะเลแทงมือนะครับ รู้ถึงความเจ็บปวด รู้ถึงพิษของปลาดุกทะเลครับ ผมก็นึกเลยครับเคยถูกครับ ถูกที่มือ แป๊บเดียวครับ เล่นถึงหน้าอกครับ นี่คือพิษของปลาดุกทะเลครับ เขาว่ามีวิธีการถอนพิษหลายอย่าง ไม่ว่าจะเอารากมะยมกับส้มนาวครับ หรือว่ามะนาวนั่นแหละครับ มาช่วยถอนพิษได้ ผักบุ้งทะเลก็ช่วยถอนพิษได้ แต่ว่าเราหาอะไรไม่ได้แล้ว เข้าครัวครับ ไปหาส้มนาว เพราะว่าทุกครัวทุกบ้านต้องมีส้มนาวครับ มีมะนาวครับ กับนี่ครับ ผงชูรสครับ ก็ช่วยถอนพิษได้ เดี๋ยวเรามาแลวิธีการว่าถอนพิษได้พรือ วิธีการทำได้แบบไหนนะครับ กับการที่เราจะมาช่วยแก้ ช่วยถอนพิษปลาดุกทะเลแทงมือนะครับ แล้วก็ส้มนาวครับ มาควานนะครับ ควานๆทั้งลูกนะครับ แล้วใส่แป้งหวานกับส้มนาวครับ โปรยเต็มครับ กับวิดปากแผล เอานิ้วนะครับ นิ้วมือนะครับ กดที่ปากแผลกับส้มนาวนี่นะครับ จะรู้สึกได้ครับว่า จะดูดพิษลงมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมาก ต้องใช้ทั้งลูกนะครับ ถ้าว่าซีกนี้ยังไม่หาย ต้องใช้อีกซีกหนึ่งครับ จะรู้สึกว่าดูดลงมา แต่ว่าขอทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ แพ้อย่างแรงนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ช่วยบรรเทาก่อนที่จะไปหมอ แต่ว่าถ้าบางคนยังไม่แพ้นะครับ รับรองครับว่า การใช้วิธีนี้ช่วยลดอาการ ช่วยถอนพิษได้ วันนี้ผมเอาเรื่องราว ของ การแก้พิษ ปลาดุกทะเลแทงมือ มาบอกเราก็สิเพื่อนๆ เป็นวิธีหนึ่ง ที่ช่วยแก้ ช่วยบรรเทาอาการครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชม หนุ่มเสกคนใต้นี้ ก็คลิปนี้ ผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ